สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะจากกรณีที่น้องวัย 11 ปีเสียชีวิตหลังได้รับวัคซีนมะเร็งปากมดลูกที่โรงเรียนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็เป็นที่ถกเถียงกันว่านั่นเป็นสาเหตุทำให้น้องเสียชีวิตหรือไม่แต่ที่น่าสนใจคุณผู้ชมคะการได้รับวัคซีนมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่ในวัยเด็กหรือว่าในวัยที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้วัคซีนนั้นมีประสิทธิภาพในการป้องกันมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็เลยมีนโยบายฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้กับน้องๆชั้นป .5 ทั่วประเทศเลยค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะแต่หลายคนสงสัยอ้าวแล้ววัคซีนฉีดมะเร็งปากมดลูกต่างๆเหล่านี้เนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มีคำตอบมาบอกกันนะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ
ภาคเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และนครราชสีมา ภาคกลางเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ ที่บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะวัคซีนมะเร็งปากมดลูกปลอดภัยแค่ไหนนี่คุณหมอออกมาบอกนะคะว่าทั่วไปแล้ววัคซีนชนิดนี้ไม่มีอันตรายค่ะเพราะว่าทั่วโลกฉีดกันมานานมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใครแพ้จนกระทั่งเสียชีวิตแต่ว่าการได้รับวัคซีนเนี่ยเป็นธรรมดาค่ะอาจจะได้รับผลข้างเคียงบ้างซึ่งอาการไม่รุนแรงนะคะอาการที่ว่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเช่นแพ้มีผื่นขึ้นตามตัวบวมแดงมีไข้เวียนหัวอาเจียนหอบเหนื่อยแต่ข้อควรระวังมีแบบนี้ค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าป่วยหรือว่าไม่สบายหลังได้รับวัคซีนไปแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายอยู่ในช่วงที่อ่อนแอทำให้การสร้างภูมิคุ้มกันการตอบสนองต่อการรับวัคซีนนั้นไม่ดีเท่าที่ควรค่ะอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงรุนแรงขึ้นได้ฉะนั้นแล้วฝากเอาไว้หน่อยนะคะถ้าเกิดว่าเราจะไปรับวัคซีนอะไรก็แล้วแต่เช็คร่างกายก่อนว่าเราพร้อมไหมหรือว่าถ้าสงสัยมีอาการผิดปกติอย่างไรอย่าลืมแจ้งคุณหมอและพยาบาลเพื่อความปลอดภัยนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะแต่พักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อจ้า